ตรวจสอบกันไปก็ไม่มีปัญหาครับ
คืออย่างนี้ครับท่าน คือความเห็นของพวกผม คือนอกจากว่าบรรยากาศของพวกท่านเอง หลายๆเรื่องก็ไม่ได้เป็นบรรยากาศของการสร้างสรรค์อะไร การกล่าวหาการใส่ร้ายกันไม่เว้นแต่ละวัน มันจึงเป็นที่มานะครับว่าทำไมเราจึงจำเป็นจะต้องมาชุมนุมมาเรียกร้องกัน คือหลายเรื่องครับเป็นความเท็จ 100% ท้าไปไม่เคยพิสูจน์อะไรได้ไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำเลี้ยงคนต่างด้าวหรืออะไรก็ตาม แต่ว่า
อ๋อโฆษก
นะครับสารพัดนะฮะผมก็ตั้งกระทู้อย่างตรงไปตรงมาแต่ว่าที่ผมเรียนเรื่องนี้ก็คือว่าความรู้สึกความร้อนของแต่ละคนแตกต่างกัน ของพวกผมนี่ร้อนมากพูด15 วัน ท่านนี่ร้อนน้อยก็9 เดือนแต่ผมดูสภาพนะดูประสบการณ์เล็กๆในสภาแล้วก็ข้างนอกอาจจะยาวนานหน่อย ผมว่าเราพาประชาชนไปสิ้นหวังกันเปล่าๆ แต่ทีนี้เนี่ยส่วนจากว่าจะคุยกันอย่างไรเนี่ย ก็สุดแท้แต่ว่าจะว่ากันแต่ความเห็นของผมเนี่ยความเห็นมันแตกต่างกันมาก ทุกคนต้องการบรรยากาศดีกันทั้งนั้นนะ แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ย คือคำว่าซื้อเวลาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราได้ยินคำนี้มานาน แต่ท้ายที่สุดมันไม่มีอะไรจะดีขึ้นยกเว้นว่าความเจ็บช้ำน้ำใจมันยิ่งมากขึ้นและผมกลัวว่าบรรยากาศบ้านเมืองวันนั้นเนี่ยมันยากเกินกว่าที่เราจะคุยกัน
คือคุณจตุพรฮะคำว่าซื้อเวลาเนี่ยหมายความว่า ไม่ทำอะไร ผมชวนทำหมดเลยนะ ถ้าจะพูดเรื่องปัญหาว่าขณะนี้การพูดจาและโดยเฉพาะสื่อสารมวลชนมีลักษณะที่ทำให้เกิดความรุนแรงมากขึ้นความขัดแย้งความเกลียดชังมากขึ้น เอามานั่งวางกันเลย คงจะกล่าวหาช่อง11อะไรเงี้ยเอามาดู ทีวีเสื้อแดงเอามาดูด้วย นะฮะช่องอื่นถ้ามีใครติดใจช่องไหนเอามาดูกันเลย มาทำความตกลงกัน ว่า กี่เดือนที่จะทำตามตารางเนี่ยมาปรับวิธีทำงานวิธีคิดวิธีพูดกันไหม ผมชวนหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่ายิ่งท่านพูดสิ่งเหล่านี้ยิ่งทำให้ผมมองเห็นว่าไอ้การยุบสภาวันนี้15วันมันไม่ตอบโจทย์พวกนี้เลยมันไม่หยุดหรอกครับไอ้ที่จะมีการอะไรต่างๆผมก็เลย
แล้ววันนั้นท่าน เชื่อในมิติไหนว่าวันที่ท่านเรียกร้องให้นายสมัครยุบสภา
เพราะวันนั้นเนี่ยนะครับวันนั้นเนี่ยพันธมิตรเขาไม่ได้เรียกร้องให้ยุบสภาเขาไม่ต้องการด้วยซ้ำแต่ผมเห็นว่าวันนั้นเนี่ยถ้ามีการยุบสภาเนี่ยผมมีความเชื่อว่าเขาไม่มีทางเลือกนอกจากกลับบ้าน เท่านั้นเองครับมันผมให้เหตุให้ผลไม่ชัดเจนนะฮะท่านไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรแต่ว่าผมก็อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยเหตุการณ์หลายอย่างที่หยิบยกขึ้นมาเนี่ย ผมไม่มีว่า ตกลงกันแล้วก็ เอาของพวกนี้โยนทิ้งเพราะผมฟังไงผมถึงบอกว่าทุกประเด็นเลยมาทำงานร่วมกันวันหนึ่ง15วันทำไม่ทันนะครับ9เดือนมันก็ อาจจะทำไม่หมดแต่ผมว่าพอ นะที่เราคำนวณกันคร่าวๆเนี่ยมันพอแล้วก็ถ้าไม่ทำเนี่ยนะครับ ไม่ต้องห่วงหรอกครับผมอยู่ไม่ได้หรอก ไม่ทำเนี่ยท่านก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าถ้ามาเบี้ยวกันเนี่ยไม่เคยมีใครอยู่ได้ นะครับข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็ผมก็คิดว่าตอนนี้มันต่างกันอย่างนี้ นะฮะก็อยู่ที่ท่านนะครับถ้าท่านยังสนใจว่าจะไปพิจารณากัน ก็กลับมาคุยกัน ถ้าท่านบอกมันไม่ได้แหม ท่านจะหันหน้าไปบอกกับประชาชนทั้งประเทศได้ไหมครับว่าทำไม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เรื่องบ้านเมืองมันเป็นเรื่องที่มาตัดรอนกันแบบนั้นไม่ได้หรอก
ถูกต้องใช่ไหมฮะ
เราควรจะพูดจากัน มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว
ครับ
เพราะนั้นเราต้องพูดจากัน
ถ้าอย่างนั้นก็
ถ้ามันตันช่วงนี้เราก็มารืนนี้ก็ได้ ก็มาว่ากัน
คืออย่างนี้ได้ไหมฮะคือทั้งสองท่านเนี่ยอยู่ประเทศไทย ก็คงไม่จำเป็นว่าจะต้องมานั่งคุยอย่างนี้เท่านั้นนะฮะระหว่างเนี้ยไอ้ประเด็นที่เราพูดกันหลายๆเรื่อง
คงจะไปพลาง
กางออกมาเลย ทำแผนร่วมกันว่า จะเอายังไงนะฮะ
ไม่ต้องออกโทรทัศน์ทุกครั้งก็ได้นะ
ไม่ต้องนะฮะรัฐธรรมนูญจะเอายังไงใช่ไหมฮะรัฐธรรมนูญจะเอายังไงไอ้เรื่องเศรษฐกิจบรรยากาศงบประมาณอะไรต่างๆที่ขุ่นข้องหมองใจเรื่องคดีความอะไร เอามาเลยครับแล้วก็ท่านก็ทำระหว่างนี้ผมไป บาเรนพรุ่งนี้เช้าเนี่ยผมกลับมาวันพุธ 3 ทุ่ม นะครับวันพฤหัสผมยินดีคุยต่อเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลา เอางั้นไหมครับ
ดี
นะครับระหว่างนี้ก็ ช่วยกันรักษาบรรยากาศนะฮะแล้วก็ช่วยกัน
ไปถึง พวกท่านหรือพวกผม
ทั้งสองฝ่าย ทั้งสองฝ่ายเราพูดกันตรงๆไงทั้งสองฝ่ายถูกไหมครับ
นี่ผมถามนิดตอนนี้เอาทหารเข้าประจำวัดอีกแล้ว
คือผมย้ำอีกครั้งนะฮะ ทหารเนี่ยเขาเข้าไปเพื่อช่วยดูแลความปลอดภัยเราห่วงมากเรื่องระเบิดมันเกิดทุกคืน นะครับเราไม่รู้ใครทำนะที่จับได้ก็กำลังสืบสวนอยู่แต่เราไม่รู้ใครทำ นี่สิ่งที่เราจำเป็นเนี่ยก็คือว่าตรงเนี้ยมันไปช่วยดูแลรักษาพื้นที่ตรงนั้นไม่ให้เกิดปัญหาทหารไม่มีอาวุธไปทำร้ายท่านแน่นอนนะครับ ไม่มีแน่นอนครับเพราะว่าผมได้สั่งการไปแล้วก็สอรสกอรมนนโยบายเหล่าทัพ
ถ้าพวกผมไปขอตรวจค้นและพบอาวุธท่านจะรับผิดชอบยังไง
นะครับ คืออย่างนี้นะครับมันมี ส่วนของเขาที่เข้าไปอยู่ของทหารใช่ไหม
ครับ
ฮะผมให้นโยบายไปชัดเจนแล้วนะครับทีนี้ถ้าท่านสงสัยตรงไหนก็ตรวจสอบมาได้ยินดีคุยกันเลยนะครับแต่ว่าอย่าใช้วิธีในการที่จะไปเอาประชาชนไปเผชิญหน้ากันเท่านั้น
คือประเด็นเนี่ยนะก็คือว่าวัดเนี่ยมันไม่เหมาะจริงๆและพระเองก็อึดอัด
นะฮะ คือผม เดี๋ยวท่านนายก ท่านจะให้อยู่ที่ไหนครับ
คือปัญหาทหารก็พึงจะอยู่ในที่ของทหารอยู่แต่มาอยู่วัดแค่คนมาตักบาตรตอนเช้าเจอทหารเนี่ยมันถอยกรูดกันไปหมดพระฉันข้าว
เดี๋ยวผมจะได้ ไม่ใช่ครับ คือทหารอย่างนี้ครับเดี๋ยวนะขออนุญาตนิดหนึ่งครับเพื่อจะได้เข้าใจ ทหารเขาไม่ไปทำอะไรกับท่านหรอกครับ ผมบอกได้เลยนะฮะถ้าผมสั่งทหารไปทำอะไรท่านนะ พลเอกอนุพงศ์ไม่ทำหรอกครับ ไม่ทำหรอกครับ
พลเอกประยุทธ์เหรอครับ
ไม่ทำครับพลเอกประยุทธ์ก็ผู้ใต้บังคับบัญชาพลเอกอนุพงศ์ครับพลเอกอนุพงศ์เนี่ย
คราวนี้
พูดกับผมเลยตั้งแต่ต้นเราพูดกันเลยครับว่า เห็นตรงกันนะ ฝ่ายการเมืองกับกองทัพ ไม่ถือประชาชนที่มาชุมนุมไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดเป็นศัตรูเป็นปฏิปักษ์มีหน้าที่ในการดูแลความสงบเรียบร้อย นะครับแล้วก็ผมบอกคุณอนุพงศ์เลยผมไปสั่งอะไรที่ไม่ถูกต้องท่านไม่ต้องทำอย่าทำไม่ควรทำและผมไม่สั่ง ท่านเองท่านก็บอกว่าท่านก็จะทำเฉพาะที่ชอบด้วยกฎหมายเท่านั้นเพราะท่านบอกว่าทหารเป็นหน่วยงานที่มีความเป็นกลางทางการเมือง
แต่ว่าท่านนายกครับ
นะครับเราทำความเข้าใจกันชัดเจนนะครับ
ผมฟังนะฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่าท่านมีอำนาจเพียงพอหรือเปล่าเพราะเมษาเลือดยิงคนแน่นอน
อะไรนะฮะ
เมษาเลือดฮะ
ไม่
ยิงคนแน่นอนแล้วก็เป็นกระสุนจริงที่แน่นอนข้อที่หนึ่งนะ
เขาตรวจ โทษนะครับ
เพราะที่ท่านบอกว่าอนุพงษ์เผ่าจินดา
คือตรวจสอบกันมาแล้วนะฮะแต่ว่าท่านเมียนี้มาเดี๋ยวผมก็ใช้เขาชี้แจง
ยิงแน่นอนฮะเพราะว่าคนชื่อสวัยทองอ้มเนี่ยผมไปดูเองกระสุนเข้าตรงนี้รูเล็กๆออกข้างนอกนี่รูใหญ่ๆอันนี้ M16 แน่นอน
ที่ดินแดงมาฮะ
ใช่ฮะแล้วก็เข้าโรงพยาบาลราชวิถีด้วยนะครับส่วนคนตายมีหรือเปล่าไม่ทราบเพราะฉะนั้นที่ท่านบอกว่า
อันนั้นก็ได้ตรวจสอบเรื่องกระสุนเรื่องอะไรมาหมดแล้ว
พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะครับกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ยิงประชาชนผมไม่แน่ใจเพราะมันเกิดแล้วครับ ในข้อที่หนึ่งนะฮะ ข้อที่สองท่านนายกนี่ไม่คิดว่าท่านจะกินแดนพวกเรามากเกินไปหรือครับ เพราะว่าในขณะนี้ท่านยังประกาศพรบความมั่นคงอยู่นะ คือถ้าท่านต้องการให้มีบรรยากาศในการเจรจากันดีๆไม่ควรจะมีพรบความมั่นคงนะครับเพราะพวกเราพิสูจน์มาตลอดและเรียนท่านนายกนะผมอึดอัดนิดหน่อย
คือ คุณหมอฮะ
คือท่านบอกว่าพวกเรามีคนแค่3คนไม่ใช่ฮะ คนข้างหลังเราเนี่ยผมไม่อยากจะโชว์ตัวเลขเว่อร์ๆนะผมว่าอย่างน้อยนี่มีประชาชนอยู่ข้างหลังเราเนี่ยประมาณไม่ต่ำกว่า20 ล้านนะ เพราะฉะนั้นนี่นะครับท่านนายกเราไม่ได้มาแค่3คนนะ เราพ่วงประชาชน20 ล้านที่เขาฝากความหวังไว้กับเราในการที่ทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยเป็นประชาธิปไตยแต่ในวันนี้ท่านทำกับเราอย่างนี้
คือผมไม่
เพราะฉะนั้นเนี่ยพรบความมั่นคงท่านนายกต้องยกเลิกนะถ้ามีความจริงใจในการที่จะ
ขออนุญาต ผมเรียนอย่างนี้ฮะ ครับ
เจรจากันจริงๆ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับ ผมไม่มาพูดเรื่องตัวเลขกันนะใครกี่ล้านกี่ล้านคนนะครับถ้าอย่างนั้นผมป่านนี้ผมท้าไปแล้วว่าเอาทำประชามติวันนี้ไหมให้ยุบสภาไหมท่าน
ไม่ผมท้าว่า
มาเอาไหมล่ะ
ยุบสภาหรือเลือกตั้งกันใหม่ดีกว่า
เอาไหมล่ะครับเอาไหมฮะถ้าประชามติแล้วมายุบสภาท่านเอาไหม
ไม่ผม
เอาไหมครับ
คือการตัดสินใจทางการไม่ใช่
ก็ เป็นเรื่องถามประชาชนเหมือนกัน
การตัดสินใจทางการเมือง
ใช่ไหมฮะเราก็ไม่อยากจะท้าทายกันใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะเราก็ต้องรับผิดชอบกับคนทุกคนพรบความมั่นคงเนี่ยครับคุณหมอครับประกาศมาแล้วน่าจะ5 ครั้ง ถามว่าทำเพื่ออะไรครับ ทำเพื่อป้องปรามไม่ให้เกิดเหตุการณ์ ถึงประชุมอาเซียนได้ตอนที่อาเซียนล้มนะครับที่ผิดพลาดคือไม่ได้ประกาศกฎหมายความมั่นคงต้องให้เกิดเรื่องแล้วก็ไปประกาศพรบ ผมเนี่ยเป็นฝ่ายที่ไม่ต้องการเห็นความสูญเสียเกิดขึ้น กฎหมายความมั่นคงจึงประกาศเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปช่วยดูแลความปลอดภัยได้ผมถามว่าผ่านมา15 วัน 16 วันเนี่ยครับ